แล้วก็เลยเอาใหม่เอาใหม่
อ่าโตนกยิงกะลานะครับเนาะวันแรกนะครับเนาะ
เจ้าแม่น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 
วันนี้ท่านนักท่องเที่ยวครับและก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้รับชมนะครับเนาะ
เจ้า
จากกลุ่มน้องๆเด็กๆและเยาวชนนะครับ
เพิ่นเริ่มออกงานของแล้วนะ
ครับ
งานที่เป็นที่ประจักษ์เลยนั่นก็คือช่วงงานกฐินของวัดพระธาตุลำปางหลวงซึ่งงานกฐินเนี่ยเป็นงานใหญ่พอสมควรนะเจ้าเขาก็เลยคือเปิ่นได้ออกฝึกออกงานแล้วก็ทำได้ดีนะเจ้าทำได้ดีเยี่ยมเลย
เป็นที่ภาคภูมิใจนะครับเนาะของครูผู้ผู้ฝึกสอนและผู้ปกครองของเราครับพี่ออมครับ
ถูกต้อง เชื่อได้ว่านะเจ้าผู้ปกครองของน้องๆเยาวชนเนี่ยหายห่วงได้เลยในเรื่องของการห่างไกลยาเสพติดเปิ้นใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เจ้าเปิ้นมาฝึกซ้อมนะเจ้าในโซนนี้ไป
ครับ ปรบมือต้อนรับน้องๆเด็กๆและเยาวชนด้วยครับ จากชุมชนวัดพระธาตุลำปางหลวงของเรานะครับ จากกลุ่มเยาวชนตำบลลำปางหลวงนะครับ
เจ้า เจ้าขบวนที่ตามหลังนะเจ้าขบวนกองยาวนั่นก็คือขบวนของหมู่หมู่หกนะเจ้าบ้านมาเหนือนะเจ้าอ้าวขยับเข้ามาหน่อยค่ะโต
อ่าขยับเข้ามาหา ท่านแขกผู้มีเกียรติด้วยครับ
เจ้าโตขยับเข้ามาหน่อยหมู่หกเจ้าหมู่หกจอดท่านก่อนจอดท่านก่อน โอ้น่ารักมากมาย ปิ้ว กว่าคอเปิ่นจะแตกช่วยคุณครูเห็นหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยว ประตูกองประตูกอง เป็นภาพที่สวยสดงดงามครับวัฒนธรรมวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับจะอยู่รวมกันได้อยังมีความสุขครับพี่ออมครับ
เจ้า
นี่คือพลังสามัคคีพลังของเด็กเก่งของน้องๆเด็กๆและเยาวชนตำบลลำปางหลวงของเราครับ
เจ้าขบวนที่แปดนะเจ้าเป็นขบวนของหมู่หกบ้านมาเหนือของเฮานะเจ้านำโดยท่านผู้กำนันนะเจ้านิวัฒน์สุภานะเจ้าปอกำนันของเฮานะเจ้า
ปรบมือดังๆต้อนรับพี่น้องบ้านมาเหนือหมู่หกจิมครับ
สวัสดีเจ้า
พี่น้องบ้านมาเหนือนะครับร่วมสืบสานประเพณียี่เป็งวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ
เดินเลยค่ะ เดินเลยเจ้าเดินได้เลยเดินได้เลย
เชิญเดินเลยครับนำโดยพระบรมฉายาลักษณ์บ้านปีหลวงครับ
เจ้า เจ้า แล้วก็ ป้ายนะเจ้าสนับสนุนโครงการของเราในครั้งนี้นะเจ้าประเพณียี่เป็งนะเจ้าของบ้าน
นะครับแล้วก็จะมาด้วยนะครับของปอกกำนันนะครับนำทีมนะครับพี่น้องบ้านมาเหนือของเอานะครับ
เจ้าตามด้วยท่านผู้ช่วยนะเจ้า
บ้านมาเหนือนะครับรวมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับงานยี่เป็งไหว้สาองค์พระธาตุเจ้าลำปางหลวงนะครับอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง
เจ้า
ในวันนี้นะครับวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่ออมครับ
เจ้าอ่าตะกี้มุมารวมกันเดี๋ยวก็กระจายเข้าแถวยังเก่าแล้วนะเอาเดินได้ค่ะ
ครับมาแล้วครับต้นเทียนต้นเพิงนะครับพี่ออม
เจ้า แม่นซุ้มมาซุ้มปูกองมา
สุ่มหมากสุ่มปูครับ
ขบวนโค้มกับมา
งามนะครับพี่ออมเนาะ
ตุ้งกับมาฮะละ
มาแล้วครับวันนี้ความสมัครสมานสามัคคี
อ่า เจ้า
ของแต่ละหมู่บ้านนะครับ
ทรงยุนยินทุกสุขประชาจิต
เห็นไกลๆครับพี่ออมครับตัวอย่างครับ
พระกรุณาเปี่ยมล้น
ปีว่าจ้าง
จ้าง
ถ้าปีพอมพิษนะเนาะเดี๋ยวเราลองฟังบนว่าเปิดจะถ่ายทอดออกมาเป็นแบบ
ประทาน เป็นรถ ใจไทย
อ่
ใด
ร่มเย็น
าและเห็นน้องๆเยาวชนครับ
ใต้ร่มเงาพระ
พี่ออมมันก็อยู่ปื้นจ้างกันเนาะ
บารมี ฟ้า คือมารดา
น้องฟุกจะไปจวนพอไก่
<laughs> อายเปิดนี่เนาะ
สายตาบัดนี้ไปเซลฟี่ค่ะ
พระชนนีผู้ทรงตน
โอ้คณะกรรมการร้อน
ดังจันทราเพ็ญพร่างกลางใจไทย
อ่าครับ
เจ้าหน้าที่เจ้าเดี๋ยวนี้คณะกรรมการเปิ้นฮ้อนนะนะพอเปิ้นกำเต
แม้กายดับแต่คุณค่ามิสูญสิ้น
อ่าครับ
อะ
ดังแสงเพ็ญส่องไกล
สวัสดีเจ้าสวัสดีพี่น้องบ้าน
ปรบมือต้อนรับขบวนนี้ด้วยคร
ใต้ร่ม
มา
ับ
พระบารมีอันยิ่งใหญ่
หมู่หกทั้งหมดเลยนะเจ้า
พระสิริไสวอยู่คู่แผ่นดิน
นะครับ
ขอถวายดวงใจด้วยสำนึก แห่งความรักเทิดทูนอันยิ่งใหญ่ ขอส่งพระวิญญาณสู่แดนไกล ในห้วงฟ้าสุราลัยนิรันดร์เทิน น้อมรำลึกถึงพระมพระมหากรุณาธิคุณหาสุดที่มิได้ หาสุดที่หาสุดที่มิได้ แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม ราชชนนีพันปีหลวง
อ่าครับพี่ออมครับผ่านหน้าท่านประธานในพิธีพ่อมแขกผู้มีเกียรติครับพี่ออมครับเป็น
ขอถวายความอาลัยด้วย ดวงใจภักดี
เจ้า
จ้างแท้ๆเลยครับ
ตราบนิรันดร์
จากหมู่หกของเฮานะเจ้าเป็นแม่นาคเอเล่ก็เยาวชนที่ว่าอยู่ในฮันอ๋อฮันโลบันยูเปิ้นตองจ้างนะเจ้า
ขอน้อมถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ตามด้วยนะเจ้าขบวนที่เก้านะเจ้าจากบ้านมาใต้ของเฮานะเจ้า
พระบรม พระบรม
นำโดยท่านผู้ใหญ่ประเทืองเสริมสุขนะเจ้า
ให้ผืน
ครับอีกบักีเก้านะครับก็จะเข้าสู่ด้านหน้าประรำพิธีนะครับ
ความรักและความเมตตา
เจ้าผ่านท่าน
ของแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ประธานในพิธีของเฮาแล้วนะเจ้า
อ่าพี่ออมครับ
เจ้าวันนี้ท่านผู้ใหญ่นะเจ้าได้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะเจ้าของรัชกาลที่เก้าและพระพันปีหลวงของเฮานะเจ้า
นำโดยท่านผู้ใหญ่ประเทืองเสริมสุขนะครับผู้ช่วยมาลีแปงจิตผู้ช่วยนวพันธ์บังเมฆนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับแห่งข้างหนึ่งครับ และก็จะมีป้ายรณรงค์นะครับงานแห่กวตาและงานยี่เป่งครับพี่ออมครับ และจะมีเจ้าบ้านมาใต้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระบรมราชินีพระพันปีหลวงนะครับพี่ออม
เจ้า
ป้ายเปิ่นทำมาจาก
เป็นห้องวัดที่เป็นสันสารนั่นน่ะเจ้าที่เป็นห้องวัดจักสารนะเจ้าแล้วเอาน่าจะแจกเข้าใจว่าน่าจะเป็นเจือกนะเจ้าเอามาเรียงมาร้อยเรียงให้เป็น
ไม้ไผ่นะ ครับ ครับ อ่า
กำอู้กำจ๋านะเจ้าไหว้จ๋าพระธาตุเจ้าลำปางหลวงยีเปงนะเจ้า
ทักษะหินหอยนะครับเราสู่ลูกหลานประเพณียี่เป่งครับพี่ออมครับ
เจ้าถ้าจะให้ดีกับตัวหนังสือเข้มๆก็ได้พิธีกรอ่านก็ได้
สูงอายุนะครับ
ปัจจัยไปวัดค่ะ
<laughs> ดู เซลบัตรครับพี่ออมมาแล้วครับ
เจ้าตามด้วยขบวนมากสุมาซุมป
สุมักสุมภูครับ
ูเจ้า
ต้นเตียนต้นเพิงนะครับ
แมน
มาเป่งนะครับ
อันนี้ ปัจจัยว่าใจแรงงานผู้สูงอายุเนาะเนาะ เป็นอย่างเจ้าเอามาช่วยกันนะเจ้า อ้าวไปผู้ช่วยแปลงงานอยู่ตั้งหลังนี่เองสวัสดีเจ้าผู้ช่วยก้อย
ครับผู้ช่วยนะครับ
เจ้าตามด้วยนะเจ้าขบวนสุ่มดอก
นะครับดอกไม้นะครับเนาะ
เป็นห้องว่าขบวนดอกไม้นะเจ้าแล้วก็ต้นข้าวตอกเป็นห้องนั่นน่ะ
นี่ข้าวตอกและดอกไม้
ตามด้วย จูบตอกข้าวตอกดอกไม้อ่าเป็นกูกันขบวนโคมตามด้วยนะเจ้า ขบวนแห่ขบวนครัวตานของบ้านอ่าหมู่เก้าของเฮานะเจ้าเปิ้นบอกว่าเปิ้นทำออกมาในรูปแบบของ อ่า พญา พิชัยสงครามพระเจ้าพิจ้างของเฮานั่นเองอ่านไปอ่านมานะเจ้า
นะครับอยู่หลังพุ่นครับพี่ออมครับ
กัดบัจิไก่แล้วโลนาปียังหันกลมหันแหละ
อ่าฮันอยู่ ที่แน่นะครับเราโคมนะครับเป็นธงชาติไทย
เจ้า เจ้า
นะครับเราคนไทยนะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มีธงไตรรงค์นะครับ ทางคณะกรรมการนะครับเป็นที่นักอกนักใจครับพี่ออมครับ
แม่นเจ้า
ปวดหัวแตนเลยนะครับสำหรับคณะกรรมการ
เจ้าแต่ละปีนั่นก็คืองามของประเภทกันเลยความงามนี่นะ
มาแล้วครับ การ นะครับแห่ขบวนของหมู่เก้าบ้านมาไต้นะครับ ใน การสถิตนะครับเป็นองค์เจ้าพ่อพี่จ้าง
อ๋อเปิ่นกำลังขี่หลังมา
นั่น นั่น
เจ้าในการออกศึกแม่นก็ไปหันมาอย่างนาเพียใกล้เราเทพแล้วก็หันมาเนาะ
นั่นแหละ ปรบมือปรบมือเป็นทางใจแห่งข้างหนึ่งครับพี่น้องบ้านมาใต้หมู่ตีเก้านะครับ
น้องปุ๊กเป็นไงปืนใส่เฮาหันมาทันนะ
ครับมีปืนใหญ่ด้วยนะครับปืนใหญ่ดียิง
แล้วเป็นไงยิงแง่ปืนไงไปให้กำดานเนี่ยละเจ้าแล่
ปอปืนใหญ่บ้านมาดังจะได
ผมถือว่าดังเหมือนครับเขมรยิงก็ให้ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมีความสนุกสนานสามัคคีครับพี่ออมครับเป็นสีสันนะครับ
เจ้า
ฮะ มาไกลๆครับพี่ออม
นั่นคือขบวนที่สิบนะเจ้าจากบ้านล้อมสีป้อของเฮานะเจ้า หมู่เจ็ดของเฮาค่ะ อันก็เหลือแหมประมาณสิบ เหลือประมาณสามสี่ขบวนนะเจ้า ก่อยๆพอกันไปกำน้อยกำน้อยนะเจ้าขบวนที่สิบบ้านล้อมสีป้อนะเจ้านำโดยท่านผู้ใหญ่ สมยศขนานใต้นะเจ้าสาวงามของเฮาก็กันป้ายมาละนะเจ้าตามด้วยเยาวชนนะเจ้าของ บ้านล้อมของเฮานะเจ้าเอาน้องๆหนูๆนะเจ้ามาถือพระบรมฉายาลักษณ์เจ้า แล้วก็ท่านผู้ใหญ่นำขบวนมาเองเลยนะเจ้า
เดินสายเดียวเหมือนพระเอกเลยนะครับวันนี้ครับท่านผู้ใหญ่สมยศขนาดใต้ของเขานะครับ
แม่นเจ้า เจ้า
พอไกลๆนี่สมบัติเมธานี
อ๋อ
อ่านี่ ล้เคียงเลยนะครับ
ยังมีความหล่อสมาร์ทอย่างเดิมนะเจ้าสมบัติเมธานีนี่นะ
อ่ารอนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับบ้านล้อมสีป้อเลยครับ นำโดยท่านผู้ใหญ่สมยศขนานใต้ของเขานะครับผู้ใหญ่คนเก่งของเขาครับ
เจ้า
บ้านล้อมสีป้อร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมสืบสานประเพณีเจ้าเหนือนะครับ บ้านล้อมสีป้อวัฒนธรรมล้ำค่าคนลำปางช่วยกันสืบสาน
เอาหมด
สืบสานงานอีปิงเพื่ออยู่คู่คนลำปางครับ
เจ้า เจ้า
ไม่ได้ลืมของเก่าและอย่าเมาของใหม่
เอาแฮม
และวัฒนธรรมนะครับอยู่คู่บารมีพระธาตุเจ้าลำปางหลวงครับ
สวัสดีเจ้าท่านผู้ช่วยเจ้า แล้วก็ตามด้วยนะเจ้าขบวนส่งมาส่งปูนะเจ้า ค่ะรถขบวนนะเจ้าของบ้านล้อมสีป้อของเขานะเจ้าปันไทยทอดออกมาในรูปแบบของรถขบวนบุษบกนะเจ้าอัญเชิญพระเจ้าพระเจ้าแก้วดอนเจ้านะเจ้าเพื่อไป คือพี่น้องลำปางของเขานะเจ้าได้ส่งน้ำในวันที่สิบสองเมษายนของทุกปีนะเจ้าซึ่งงานนี้นะเจ้าก็จะถ่ายทอดออกมานะเจ้าในในส่วนของรถ บุษบกนะเจ้าเนาะ รถบุษบกนะคะเปิดจะ อ่าอัญเชิญ องค์พระเจ้าแก้วดอนเจ้า เจ็ดโมงเจ้าของทุกปีนะเจ้าโดยท่านผู้ว่าราชการ ตามด้วยนะเจ้า ขบวนที่สิบเอ็ดนะเจ้าบ้านจูด หมู่ห้านะเจ้า โดยการนำของท่านผู้ใหญ่พิสิทธิ์มูลศิรินะเจ้าแล้วก็ท่านผู้ช่วยทั้งสองท่านสวัสดีเจ้า
ครับ ปรบมือต้อนรับพี่น้องบ้านจูดหมู่ห้าด้วยครับ นำโดยท่านผู้ใหญ่อย่างที่พี่อองได้นำเรียนไปนะครับผู้ใหญ่รูปหล่อของเขาครับผู้ใหญ่พิสิทธิ์
เจ้า มูลศิริเจ้า
มูลสิริของเราครับนำพี่น้องบ้านจูดหมู่ห้าสืบสานประเพณีล้านนานนะครับเดือนยี่เพ็งลำปางหลวงนะครับ
ก็ มาสักสามแสนเนาะ
สามแสน
ใจก็สามแสน อายุก็บอกคน
อ่านะครับพ่อบ้านแม่บ้านร่วมกันจัดทำนะครับขบวนฟอตานนะครับเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเดือนยี่เป็งนะครับของ
เจ้าก็ ประกอบไปด้วยเหมือนเดิม
ตำบลลำปางหลวงของเราครับ ประกอบไปตัวอย่างครับพี่อองครับ
ซุ้มหมากและซุ้มปูต้นเตียนนะเป็นกำกระทงมาตัวนะเจ้าตามด้วยโคมแล้วก็ขบวนตุงนะเจ้า
อ่า ครับ ขอเสียงพี่น้องบ้านจูดทีมครับ
รูปแบบของขบวนนะเจ้า
ครับโอ้โหงามนะครับเนาะ <laughs>
แบบไม่เป็นล้มเตียนะ
มาเป็นครับ
เจ้าขบวน
ผู้สูงอายุรุ่นใหม่แข็งแรงทุกคน
ขบวนของอ่าหมู่ห้าของเรานะเจ้าเป็นถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของใบสีเพราะว่าทุกๆงานทุกๆ
อ่า